มาเรียหญิงสาววัย สามสิบห้า ปีอาศัยอยู่คนเดียว ในอพาร์ตเมนต์ใจกลางมหานครนิวยอร์ก เธอใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และสงบสุข ทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศในบริษัทแห่งหนึ่งชีวิตของเธอดำเนินไปอย่างราบรื่น จนกระทั่งวันหนึ่งเดวิดและซาร่าน้องชาย และน้องสะใภ้ของเควินสามีของเธอได้ติดต่อมาขออาศัยอยู่ด้วยชั่วคราว เนื่องจากพวกเขากำลังปรับปรุงบ้าน เดวิดและซาร่าเพิ่งย้ายมาจากบ้านเกิดของพวกเขาในเมืองบอสตันเดวิดเป็นชายหนุ่มวัย สามสิบ ปีรูปร่างสูงใหญ่ ผมสีทองตาสีน้ำตาลเขาตกงานและใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่นวิดีโอเกม และดูการแข่งขันกีฬาซาร่าภรรยาของเขาอายุ ยี่สิบแปด ปีมีผมสีบลอนด์ยาวตาสีฟ้า และรูปร่างที่เพรียวบางเธอหมกมุ่นอยู่กับการช้อปปิ้งโซเชียลมีเดียและชอบโพสต์รูปภาพและข้อความอวดไลฟ์สไตล์ที่หรูหราของเธอบนอินเทอร์เน็ต แม้ว่าในความเป็นจริงแล้ว พวกเขาจะไม่มีเงินมากนักก็ตาม มาเรียรู้สึกเห็นอกเห็นใจเดวิดและซาร่าที่ต้องย้ายออกจากบ้านเธอ จึงยินยอมให้พวกเขามาพักอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเธอชั่วคราว เธอยังจำได้ว่าเควินเคยช่วยเหลือเธอในตอนที่เธอลำบากมาเรียคิดว่านี่เป็นโอกาสที่เธอจะได้ตอบแทนบุญคุณของเขาบ้างอพาร์ตเมนต์ของมาเรียไม่ได้กว้างขวางมากนัก มันเป็นเพียงอพาร์ตเมนต์ขนาดเล็กที่มีห้องนอนเดียว แต่เธอก็ยินดีที่จะแบ่งปันพื้นที่ให้กับพวกเขามาเรียคิดว่าพวกเขาคงจะอยู่ที่นี่เพียงไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอก็เริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เดวิดและซาร่าเริ่มแสดงนิสัยที่แท้จริงของพวกเขาออกมาพวกเขาไม่ช่วยทำงานบ้านเลยแม้แต่น้อยเดวิดเอาแต่นั่งเล่นเกมอยู่บนโซฟาปล่อยให้มาเรียทำทุกอย่าง ซาร่าก็เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับการแต่งตัวและถ่ายรูปตัวเองเพื่อโพสต์ลงโซเชียลมีเดียพวกเขาไม่เคยถามมาเรียว่าเธอต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือไม่ราวกับว่าพวกเขาเป็นเจ้าของบ้านเสียเองมาเรียต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดภายในบ้านทั้งค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟและค่าอินเทอร์เน็ตซึ่งทำให้เธอต้องแบกรับภาระทางการเงินที่หนักอึ้งทุกเช้ามาเรียจะตื่นขึ้นมาเพื่อไปทำงาน ในขณะที่เดวิดและซาร่ายังคงนอนหลับอยู่บนเตียง หลังจากทำงานมาทั้งวันมาเรียก็ต้องกลับมาทำอาหารเย็นและทำความสะอาดบ้านในขณะที่เดวิดนั่งดูโทรทัศน์และซาร่าก็เอาแต่เล่นโทรศัพท์มือถือมาเรียรู้สึกเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจแต่เธอก็พยายามอดทนเพราะคิดว่านี่เป็นเพียงสถานการณ์ชั่วคราวเท่านั้นเธอยังคงหวังว่าเดวิดและซาร่าจะปรับปรุงตัวและรู้จักเกรงใจเธอบ้างแต่ความหวังของเธอก็เริ่มริบหรี่ลงทุกที เดวิดและซาร่าไม่เพียงแต่ไม่ช่วยทำงานบ้านเท่านั้นแต่พวกเขายังเริ่มแสดงพฤติกรรมที่หยาบคายและไม่เกรงใจมาเรียอีกด้วยเดวิดมักจะพูดจาเสียงดังโวยวายและใช้คำพูดที่ไม่สุภาพเขามักจะวิพากษ์วิจารณ์อาหารที่มาเรียทำและเรียกร้องให้เธอทำอาหารที่เขาต้องการเท่านั้นซาร่าก็ไม่ต่างกันเธอมักจะทำตัวหยิ่งยโสและดูถูกมาเรียเธอมักจะพูดจาเสียดสีและวิพากษ์วิจารณ์รสนิยมของมาเรียทั้งเรื่องเสื้อผ้าการแต่งตัว และการตกแต่งอพาร์ตเมนต์ มาเรียรู้สึกโกรธและอึดอัดกับพฤติกรรมของเดวิดและซาร่าแต่เธอก็พยายามเก็บความรู้สึกเอาไว้เธอไม่อยากมีปัญหากับพวกเขาเพราะกลัวว่าจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเควินมาเรียได้แต่หวังว่าเดวิดและซาร่าจะรีบย้ายออกไปโดยเร็วแต่สถานการณ์กลับยิ่งเลวร้ายลงไปอีกเมื่อเดวิดและซาร่าเริ่มเชิญเพื่อนๆของพวกเขามาที่อพาร์ตเมนต์โดยไม่ขออนุญาตมาเรีย พวกเขาจัดปาร์ตี้เสียงดังรบกวนเพื่อนบ้านและทิ้งข้าวของกระจัดกระจายเกลื่อนห้อง มาเรียรู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้าในบ้านของตัวเองเธอไม่มีความเป็นส่วนตัวเลยแม้แต่น้อยและต้องทนกับเสียงดังและความสกปรกที่เดวิดซาร่าและเพื่อนๆของพวกเขาก่อขึ้นวันหนึ่งซาร่าโพสต์รูปลงอินสตาแกรมอวดกระเป๋าแบรนด์เนมใบใหม่ราคาแพงพร้อมแคปชั่นชีวิตดีๆสวยและรวยมาก มาเรียเห็นแล้วก็รู้สึกขยะแขยงกับการกระทำของซาร่าเธอรู้ดีว่าซาร่าไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้นและกระเป๋าใบนั้นอาจจะเป็นของปลอมด้วยซ้ำในขณะเดียวกันมาเรียก็เริ่มรู้สึกกังวลเกี่ยวกับเควินสามีของเธอที่ไปทำงานต่างเมือง เพื่อหาเงินมาใช้หนี้ให้กับเดวิดเธอกับเควินได้พูดคุยกันทางโทรศัพท์ทุกวันแต่เธอสังเกตเห็นว่าน้ำเสียงของเขาดูเหนื่อยล้าและเศร้าหมองเธอกังวลว่าเขาจะต้องทำงานหนักเกินไป และอาจจะเจ็บป่วยได้มาเรียคิดถึงเควินมากและอยากให้เขากลับมาอยู่กับเธอโดยเร็วแต่เธอก็รู้ดีว่า เขาจำเป็นต้องทำงานหนักเพื่อปลดหนี้ให้กับครอบครัวมาเรียรู้สึกโดดเดี่ยวและสิ้นหวังเธอไม่รู้ว่าจะต้องทนกับสถานการณ์นี้ไปอีกนานแค่ไหนเธอเริ่มคิดว่าบางทีเธอควรจะขอให้เดวิดและซาร่าย้ายออกไปแต่เธอก็ลังเลใจเพราะกลัวว่าเดวิดจะโกรธและทวงหนี้จากเควิน จนอยู่มาวันหนึ่งมารีได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เจนนิเฟอร์เพื่อนร่วมงานของเธอฟังเจนนิเฟอร์เป็นหญิงสาวชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียวัย สามสิบห้า ปีเธอเป็นคนฉลาดจิตใจดีและพึ่งพาได้มาเรียและเจนนิเฟอร์สนิทสนมกันมากและมักจะปรึกษาเรื่องต่างๆกันอยู่เสมอเจนนิเฟอร์รู้สึกโกรธแทนมาเรียเมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเธอคิดว่าเดวิดและซาร่ากำลังเอาเปรียบมาเรียอย่างมาก และเธอก็ไม่ควรจะต้องทนกับสถานการณ์แบบนี้ต่อไปเจนนิเฟอร์แนะนำให้มาเรียลองหาข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมายในอเมริกาเธอบอกว่ามาเรียมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองและทรัพย์สินของเธอมาเรียรู้สึกขอบคุณเจนนิเฟอร์มากที่คอยให้คำปรึกษาและช่วยเหลือเธอ เธอบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนได้ยกภูเขาออกจากอกหลังจากที่ได้ระบายความในใจให้เจนนิเฟอร์ฟังเจนนิเฟอร์ยังเล่าให้มาเรียฟังเกี่ยวกับประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกันนี้ในอดีตของเธอ ซึ่งเธอเองก็เคยถูกเพื่อนร่วมห้องเอาเปรียบเช่นกันแต่เธอสามารถแก้ไขสถานการณ์นั้นได้ในที่สุดโดยการขอความช่วยเหลือจากองค์กรคุ้มครองสิทธิผู้เช่าเธอต้องลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองนะมาเรียเจนนิเฟอร์พูดเธอเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์นี้เธอมีสิทธิ์ทุกอย่างที่จะอยู่ที่นี่อย่างสงบสุขอย่าปล่อยให้ใครมาเอาเปรียบเธอเด็ดขาดมาเรียพยักหน้าเห็นด้วยกับเจนนิเฟอร์ เธอรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นหลังจากที่ได้คุยกับเพื่อนของเธอ เธอบอกเจนนิเฟอร์ว่าบางทีเธออาจจะต้องคุยกับเดวิดและซาร่าอย่างจริงจังหรือไม่ก็แจ้งความเจนนิเฟอร์สนับสนุนความคิดของมาเรียเธอให้เบอร์โทรศัพท์และเว็บไซต์ขององค์กรคุ้มครองสิทธิผู้เช่าที่ช่วยเหลือเธอมาด้วย เพื่อให้มาเรียศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม หลังจากเลิกงานมาเรียกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้งเธอมองไปรอบ ห้องที่เต็มไปด้วยข้าวของของเดวิดและซาร่ารู้สึกหดหู่และสิ้นหวังมารีถอนหายใจยาวเธอตัดสินใจค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตตามคำแนะนำของเจนนิเฟอร์เธออ่านข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมายการเช่าที่พักอาศัย ในนิวยอร์กอย่างละเอียดและพบว่าเธอมีสิทธิ์หลายอย่างในฐานะผู้เช่าหลักเธอยังพบข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรที่ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้เช่าที่ประสบปัญหา ขณะที่มารีกำลังค้นหาข้อมูลอยู่นั้นเดวิดก็เดินเข้ามาในห้องนั่งเล่นพร้อมกับถุงมันฝรั่งทอดและเบียร์ในมือเขานั่งลงงบณโซฟาเปิดโทรทัศน์เสียงดังและเริ่มกินมันฝรั่งทอดเสียงดังอย่างไม่เกรงใจ ทำอะไรอยู่นะเดวิดถามเสียงดังเขาเหลือบมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ของมาเรียแวบหนึ่งก่อนจะหันกลับไปสนใจการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่หาข้อมูลเรื่องกฎหมายการเช่าหน้ามาเรียตอบเสียงเรียบ เธอพยายามข่มความโกรธเอาไว้เดวิดหัวเราะเยาะกฎหมายอะไรไร้สาระหน้าเธอจะไปรู้อะไรเขาพูดอย่างดูถูกมาเรียกำมือแน่นเธอรู้สึกโกรธจนตัวสั่นแต่เธอก็พยายามควบคุมอารมณ์เอาไว้เธอไม่อยากมีเรื่องกับเดวิดในตอนนี้ฉันมีสิทธิ์ที่จะรู้มาเรียตอบเสียงแข็งนี่อพาร์ตเมนต์ของฉันฉันมีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่นี่อย่างสงบสุขเดวิดเลิกคิ้วสูงเหรอ อย่าลืมสิว่าใครเป็นคนจ่ายค่าเช่าที่นี่ เขาพูดพร้อมกับยิ้มเยาะเควินต่างหากที่เป็นคนจ่ายแล้ว เขาก็เป็นหนี้น้องชายฉันเพราะฉะนั้นเธอควรจะขอบคุณพวกเราด้วยซ้ำที่ให้ที่ซุกหัวนอน มารีรู้สึกเหมือนถูกกตบหน้าเธอไม่คิดเลยว่าเดวิดจะกล้าพูดแบบนี้กับเธอนี่นั่นมันเรื่องของเควินกับนายไม่เกี่ยวกับฉันมารีพูดและฉันก็ไม่เคยขอร้องให้พวกนายมาอยู่ที่นี่ เดวิดลุกขึ้นยืนและเดินเข้ามาหามารีเขาจ้องมองเธอด้วยสายตาที่ดูถูกอย่ามาทำเป็นเก่งหน่อยเลยเขาพูดเสียงต่ำถ้าไม่มีพวกเรา ป่านนี้เธอคงไม่มีปัญญาจ่ายค่าเช่าที่นี่หรอกมารีจ้องมองเดวิดกลับอย่างไม่เกรงกลัวนั่นมันไม่ใช่เรื่องจริง ฉันทำงานและฉันก็มีเงินพอที่จะจ่ายค่าเช่าเอง เธอกล่าวและฉันก็อยากให้พวกนายย้ายออกไปจากที่นี่ได้แล้ว บรรยากาศในห้องตึงเครียดเดวิดและมารียืนประจันหน้ากัน ต่างฝ่ายต่างจ้องมองกันอย่างไม่ลดละซาร่าเดินออกมาจากห้องนอนในชุดเดรสตัวใหม่ล่าสุดเธอมองไปที่เดวิดและมาเรียด้วยความสงสัยเกิดอะไรขึ้นเสียงดังอะไรกัน เธอถามเดวิดหันไปหาซาร่าและเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เธอฟังซาร่าหัวเราะเยาะเธอกำลังไล่พวกเราออกจากอพาร์ตเมนต์ของเธอหรือมารีเธอพูดอย่าลืมสิว่าใครเป็นคนจ่ายค่าเช่าที่นี่มาเรียรู้สึกโกรธจนพูดไม่ออกนี่พวกเขาคิดจริงๆหรือว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่นี่พวกเขากำลังเข้าใจผิดอย่างมหันต์เธอกำลังจะอ้าปากพูดแต่ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์มือถือของเธอก็ดังขึ้น มาเรียหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเธอเห็นชื่อ เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์ เอส เอส เอ็ม ไอ ที เอช บนหน้าจอหัวใจของเธอเต้นแรงนี่คือสายเรียกเข้าวิดีโอคอลจากพ่อแม่สามีของเธอเองเธอกดรับสายและภาพของพ่อแม่สามีก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ มารีทักทายเธอพยายามทำเสียงให้เป็นปกติ สวัสดีมาเรียมิสเตอร์สมิธทักทายกลับ สบายดีไหมลูกพ่อกับแม่มีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย มาเรียรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเธอรู้สึกได้ว่ากำลังจะมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้น มีเรื่องอะไรเหรอคะ เธอถาม คืออย่างนี้นะลูก มิสซิสสมิธเป็นฝ่ายพูดขึ้นบ้าง พ่อกับแม่คิดว่าเดวิดกับซาร่าควรจะมีพื้นที่ส่วนตัวมากกว่านี้อพาร์ตเมนต์ของลูกค่อนข้างเล็กสองคนนั้นอึดอัดแย่เลย มารีขมวดคิ้ว เธอไม่เข้าใจว่าพ่อแม่สามีต้องการจะสื่ออะไร แล้วคุณพ่อคุณแม่จะให้ฉันทำอย่างไรคะ มิสเตอร์สมิธพูดต่อ พวกเราคิดว่าลูกควรย้ายไปอยู่ที่อื่นชั่วคราว เพื่อให้เดวิดกับซาร่าได้ใช้พื้นที่ในอพาร์ตเมนต์ของลูกได้อย่างเต็มที่พ่อได้ยินมาว่าที่โรงงานที่แม่ทำงานอยู่มีห้องพักสวัสดิการว่างอยู่นะราคาไม่แพงด้วย มาเรียรู้สึกตกตะลึงจนพูดไม่ออก นี่พ่อแม่สามีของเธอกำลังจะไล่เธอออกจากอพาร์ตเมนต์ของตัวเองอย่างนั้นเหรอ แต่แต่นี่มันอพาร์ตเมนต์ของฉันนะคะ เธอพูดออกไปอย่างยากลำบาก ใช่จ้ะแต่ตอนนี้เดวิดกับซาร่ากำลังลำบากพวกเขาต้องการที่อยู่ มิสซิสสมิธพูด อีกอย่างเควินก็ไม่อยู่ลูกอยู่คนเดียวจะเช่าอพาร์ตเมนต์ใหญ่ไปทำไมสู้เอาเงินค่าเช่าส่วนนั้นมาช่วยเควินผ่อนหนี้ไม่ดีกว่าเหรอ มาเรียรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาตรงหน้า นี่พวกเขาเห็นเธอเป็นคนโง่หรืออย่างไรเธอพยายามเรียบเรียงคำพูด คุณพ่อคุณแม่กำลังเข้าใจผิดแล้วค่ะเดวิดกับซาร่าไม่ได้ลำบากอะไรเลยพวกเขาต่างหากที่ไม่ยอมหางานทำอย่ามาว่าลูกชายฉันนะมาเรีย มิสเตอร์สมิธขึ้นเสียงเดวิดเป็นเด็กดีขยันขันแข็งแต่ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีหางานยาก มาเรียแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเองนี่พ่อแม่สามีกำลังหลอกตัวเองหรืออย่างไร พวกเขาเอาแต่เที่ยวเตร่ใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย ไม่เคยช่วยฉันทำงานบ้านเลยสักนิด แถมยังพาเพื่อนมาปาร์ตี้ที่ห้องเกือบทุกคืนฉันต่างหากที่ลำบาก มิสซิสสมิธถอนหายใจมาเรียลูกก็รู้ว่าเดวิดกับซาร่าเพิ่งย้ายมาใหม่ พวกเขาก็ต้องมีช่วงเวลาปรับตัวบ้างลูกควรจะเห็นใจพวกเขานะ เห็นใจเหรอคะ มาเรียรู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรมาจุกอยู่ที่คอ แล้วใครจะเห็นใจฉันบ้างฉัน ต้องทำงานหนักทุกวันกลับมาก็ต้องมาเจอกับสภาพบ้านที่รกสกปรกต้องมาทนฟังเสียงดัง ฉันไม่มีความเป็นส่วนตัวเลย ก็แล้วทำไมไม่บอกน้องตั้งแต่แรกมัวแต่เก็บไว้ทำไม น้ำเสียงมิสเตอร์สมิธเริ่มแข็งกร้าวขึ้น น้องอยู่ที่นี่ไม่นานหรอกซ่อมบ้านเสร็จเมื่อไหร่น้องก็ย้ายออกแล้วทนทนหน่อยก็แล้วกัน มาเรียรู้เลยว่าไม่ว่าเธอจะพูดอะไรพ่อแม่สามีก็ไม่มีทางเข้าใจเธอพวกเขามีอคติกับเธอและเข้าข้างลูกชายตัวเองเสมอ แต่หนูไม่ไหวแล้วค่ะ มาเรียพูดเสียงสั่นเครือ หนูต้องการพื้นที่ส่วนตัว ต้องการพักผ่อนหนูเหนื่อยกับสิ่งที่ต้องเจอทุกวัน น้ำตาของมาเรียเริ่มไหลออกมา เธอรู้สึกอัดอั้นตันใจมานาน ในที่สุดเธอก็ได้ระบายความรู้สึกที่แท้จริงออกมามิสซิสสมิธถอนหายใจอีกครั้ง มาเรียพ่อกับแม่เข้าใจนะว่าลูกเหนื่อยแต่ลูกต้องอดทนหน่อยเดวิดกับซาร่าเป็นน้องของเควินยังไงก็เป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวเดียวกันเหรอคะ มาเรียแค่นหัวเราะ ถ้าเป็นครอบครัวเดียวกันจริง ทำไมพวกเขาถึงทำกับหนูแบบนี้ทำไมพวกเขาไม่เคยเห็นใจไม่เคยช่วยเหลืออะไรหนูเลย เดวิดที่ยืนฟังอยู่ตลอด เริ่มทนไม่ไหวเขาก้าวเข้ามาแย่งโทรศัพท์จากมือมาเรีย พอได้แล้วมาเรีย เขาตะคอกใส่หน้าจอ อย่ามาทำตัวเป็นนางเอกหน่อยเลยเธอคิดว่าฉันอยากจะอยู่ที่นี่นักหรือไง มิสเตอร์และมิสซิสสมิธตกใจกับท่าทีของเดวิด เดวิด นั่นลูกพูดอะไร ผู้เป็นพ่อตวาดเดวิดไม่สนใจ เขาหันมาเผชิญหน้ากับมาเรีย เธอมันเห็นแก่ตัวคิดถึงแต่ตัวเองไม่เคยนึกถึงคนอื่น มาเรียโกรธจนหน้าแดงก่ำ นายว่าใครเห็นแก่ตัว เธอตะโกนกลับ คนที่เอาแต่เกาะคนอื่นกินไม่ทำงานทำการนั่นแหละที่เรียกว่าเห็นแก่ตัว หุบปาก เดวิดคำราม อย่ามาขึ้นเสียงกับฉันนะฉันเป็นพี่สามีเธอนะ แล้วยังไง มาเรียตะคอกกลับอย่างไม่เกรงกลัว ฉันไม่สนแล้ว นายมันคนไร้ยางอายหน้าด้าน บรรยากาศในห้องตึงเครียด ทั้งสองคนจ้องหน้ากันอย่างดุเดือดซาร่ายืนมองทั้งคู่อย่างหวาดกลัวมิสเตอร์และมิสซิสสมิธพยายามห้ามปรามลูกชาย เดวิดพอแล้ว หยุดทะเลาะกันได้แล้ว ทันใดนั้นมาเรียก็รู้สึกเหมือนทุกอย่างมันมากเกินไปแล้ว เธอทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เธอตัดสินใจอย่างเด็ดขาด พอแล้ว เธอตะโกนสุดเสียง ฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วออกไปจากที่นี่ให้หมด ทั้งนายเดวิดซาร่าแล้วก็พ่อแม่ของนายด้วย เดวิดซาร่าและพ่อแม่ของเขาต่างตกตะลึงกับคำพูดของมาเรีย นี่เธอ เดวิดอ้าปากค้าง เธอกล้าดียังไงมาไล่พวกฉัน ฉันมีสิทธิ์ทุกอย่างที่จะไล่พวกนาย มาเรียตะโกนกลับ นี่อพาร์ตเมนต์ของฉันและฉันก็ไม่อยากให้พวกนายอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว มาเรียนี่ลูกเป็นบ้าไปแล้วเหรอ มิสซิสสมิธกรีดร้อง นี่เราเป็นพ่อแม่สามีลูกนะ แล้วยังไงคะ มาเรียตะโกนกลับอย่างเหลืออด ถ้าพ่อแม่เห็นว่าหนูเป็นลูกสะใภ้จริงพ่อแม่ก็คงไม่ขอให้หนูย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์ของตัวเองหรอก เราทำไปก็เพราะหวังดีกับลูกนะ มิสเตอร์สมิธพยายามอธิบาย เดวิดกับซาร่ากำลังลำบาก พวกเขาไม่ได้ลำบาก มาเรียขัดขึ้น พวกเขามีทางเลือกแต่พวกเขาเลือกที่จะเอาเปรียบฉัน มาเรียหันไปเผชิญหน้ากับเดวิดและซาร่า ฉันให้เวลานายสองคนหนึ่งอาทิตย์ เธอกล่าวเสียงเรียบ เก็บข้าวของและย้ายออกไปจากที่นี่ซะ ถ้าครบหนึ่งอาทิตย์แล้วยังไม่ย้ายออกฉันจะแจ้งตำรวจ เดวิดโกรธจัดเขาพุ่งเข้าหามาเรียหมาย จะทำร้ายเธอแต่มาเรียไวกว่าเธอคว้าโคมไฟที่อยู่ใกล้มือและยกขึ้น เตรียมป้องกันตัว อย่าเข้ามานะ เธอเตือน ถ้านายทำอะไรฉัน ฉันจะสู้จนถึงที่สุด เดวิดชะงักเขามองมาเรียอย่างโกรธแค้นแต่ก็ไม่กล้าทำอะไรเธอ ซาร่ารีบเข้ามาห้ามเดวิด พอเธอเดวิด เธอกล่าว เราย้ายออกไปอยู่ที่อื่นก็ได้ เดวิดกัดฟันกรอดเขายังคงโกรธมาก แต่ก็จำใจต้องยอมถอย มาเรียมองไปที่เดวิดและซาร่าด้วยสายตาเย็นชา ฉันพูดจริงนะ เธอกล่าว หนึ่งอาทิตย์ถ้ายังไม่ย้ายออกฉันจะแจ้งความ มิสเตอร์และมิสซิสสมิธพยายามเกลี้ยกล่อมมารีอีกครั้ง มารีใจเย็นใจเย็นก่อนนะลูกค่อยๆคุยกัน ผู้เป็นแม่พยายามพูด อย่าทำแบบนี้เลยนะ ไม่มีอะไรต้องคุยแล้วค่ะ มารีพูดอย่างตัดรอน หนูตัดสินใจแล้ว เดวิดกับซาร่าต้องย้ายออกไปเธอวางสายโทรศัพท์โดยไม่สนใจเสียงโวยวายของพ่อแม่สามีที่ดังออกมาจากโทรศัพท์เดวิดและซาร่ายืนอึ้งอยู่กับที่ไม่คิดว่ามาเรียจะกล้าทำแบบนี้เธอทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะเดวิดตะคอกฉันจะบอกเควินก็บอกไปสิมาเรียตะโกนกลับฉันไม่กลัวแล้วฉันรู้ว่าฉันทำในสิ่งที่ถูกต้องและฉันเชื่อว่าเควินจะต้องเข้าใจฉันแน่ เดวิดกำหมัดแน่นเขาโกรธทนตัวสั่นแต่เขาก็รู้ดีว่าเขาไม่สามารถทำอะไรมาเรียได้เขาหันไปหาน้องสะใภ้ ซาร่าเก็บของเธอเขาพูดเสียงเครียด เราจะย้ายออกไปจากที่นี่ซาร่าหน้าซีดเธอมองไปรอบๆอพาร์ตเมนต์อย่างเสียดายเธอไม่อยากย้ายออกไปจากที่นี่เลย แต่เธอก็รู้ดีว่าเธอไม่มีทางเลือกหลังจากที่เดวิดและซาร่าเก็บของเสร็จ พวกเขาก็ลากกระเป๋าเดินทางออกจากอพาร์ตเมนต์ไปโดยไม่พูดอะไรสักคำมารียืนมองตามหลังทั้งสองคนไปด้วยความรู้สึกโล่งใจ ในที่สุดเธอก็เป็นอิสระแล้วเธอปิดประตูและล็อกห้องอย่างแน่นหนาจากนั้นก็เดินไปทรุดตัวลงนั่งบนโซฟาเธอรู้สึกเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจแต่เธอก็รู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์มือถือของมาเรียก็ดังขึ้นเธอหยิบขึ้นมาดูและเห็นว่าเป็นสายเรียกเข้าจากเจนนิเฟอร์ ฮัลโหลเจนนิเฟอร์มาเรียพูดเกิดอะไรขึ้นบ้างมาเรีย เจนนิเฟอร์ถามด้วยความเป็นห่วงฉันไล่พวกเขาออกไปแล้วมาเรียตอบเดวิดซาร่าแล้วก็พ่อแม่สามีของฉันด้วยจริงเหรอเจนนิเฟอร์อุทานด้วยความประหลาดใจเธอทำได้ยังไงนี่เก่งมากเลยมาเรียมาเรียเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เจนนิเฟอร์ฟังรวมถึงเรื่องที่เธอขู่จะแจ้งตำรวจด้วยเจนนิเฟอร์ชื่นชมมาเรียอย่างมาก เธอบอกว่ามาเรียเข้มแข็งและกล้าหาญมากฉันภูมิใจในตัวเธอจริงๆมาเรีย เจนนิเฟอร์พูดเธอได้พิสูจน์แล้วว่าเธอไม่ใช่คนที่ใครจะมาเอาเปรียบได้ง่ายๆขอบคุณนะเจนนิเฟอร์มาเรียพูดถ้าไม่มีเธอฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไงไม่เป็นไรหรอกมาเรียเจนนิเฟอร์ตอบเราเป็นเพื่อนกันนี่นามีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว หลังจากวางสายจากเจนนิเฟอร์มาเรียก็โทรหาเควินและเล่าเรื่องทั้งหมด ให้เขาฟังเควินตกใจมากเมื่อได้ยินเรื่องราวทั้งหมด เขาโกรธเดวิดและซาร่ามากที่ทำกับมาเรียแบบนั้นเขาขอโทษมาเรียหลายครั้งและบอกว่าเขาจะรีบจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดพี่ภูมิใจในตัวน้องมากนะมาเรียเควินพูดน้องเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวมากพี่รักน้องนัก หนูก็รักพี่ค่ะเควิน มาเรียตอบน้ำตาของเธอไหลออกมาด้วยความตื้นตันใจ หลังจากคุยกับเควินเสร็จมาเรียก็รู้สึกดีขึ้นมากเธอรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยความอัดอั้นตันใจที่มีมานาน เธอลุกขึ้นไปเปิดเพลงโปรดและเริ่มทำความสะอาดอพาร์ตเมนต์เธอเปิดหน้าต่างรับลมเย็นๆที่พัดเข้ามารู้สึกสดชื่นอย่างบอกไม่ถูกมาเรียยิ้มกว้างนี่สินะคือความรู้สึกของการเป็นอิสระเธอรู้สึกขอบคุณเจนนิเฟอร์ที่คอยให้คำปรึกษาและสนับสนุนเธอและเธอรู้สึกขอบคุณเควินที่เข้าใจและอยู่เคียงข้างเธอเสมอวันต่อมามาเรียไปทำงานด้วยความรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า เธอเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เจนนิเฟอร์ฟังอย่างละเอียดเจนนิเฟอร์ดีใจกับมาเรียมากที่ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีเธอยังคงชื่นชมในความกล้าหาญของมาเรียและบอกว่ามาเรียเป็นแรงบันดาลใจให้กับเธอฉันเองก็เคยมีประสบการณ์คล้ายๆกับเธอมาเรียเจนนิเฟอร์เล่าแต่ตอนนั้นฉันไม่กล้าที่จะลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเอง ฉันปล่อยให้คนอื่นเอาเปรียบฉันอยู่ตั้งนานจนกระทั่งฉันได้เจอกับองค์กรที่ให้ความช่วยเหลือผู้เช่า พวกเขาช่วยให้ฉันหลุดพ้นจากสถานการณ์แย่ๆนั้นมาได้ มาเรียรู้สึกเห็นใจเจนนิเฟอร์เธอไม่เคยรู้มาก่อนว่าเพื่อนของเธอต้องเผชิญกับอะไรมาบ้าง ฉันดีใจนะที่เธอผ่านมันมาได้เจนนิเฟอร์ มาเรียพูด และฉันก็ขอบคุณเธอมากที่คอยช่วยเหลือฉัน เราเป็นเพื่อนกัน ก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว เจนนิเฟอร์ตอบ ต่อไปนี้ถ้าเธอมีปัญหาอะไรอย่าเก็บไว้คนเดียวนะบอกฉันได้ทุกเรื่อง แน่นอน มาเรียตอบ ขอบคุณมากนะ เจนนิเฟอร์หลายวันผ่านไปเควินโทรหามาเรียและบอกว่าเขาได้คุยกับเดวิดและซาร่าแล้ว เดวิดยอมรับผิดและขอโทษสำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้น เขาสัญญาว่าจะปรับปรุงตัวและจะไม่ทำตัวแบบนี้อีก เควินยังบอกอีกว่าเขาจะรีบหาเงินมาใช้หนี้คืนให้เร็วที่สุด และจะรีบกลับไปหามาเรียทันทีที่ทำได้มาเรียรู้สึกดีใจมากที่ได้ยินแบบนั้น เธอรู้สึกขอบคุณเควินที่เข้าใจและอยู่เคียงข้างเธอเสมอ เธอบอกเควินว่าเธอรักเขามาก และจะรอวันที่เขากลับมา หลังจากนั้นไม่นานเดวิดและซาร่าก็ย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์ของมาเรียไปพวกเขาย้ายไปอยู่กับเพื่อนคนหนึ่งที่เมืองอื่น มาเรียรู้สึกโล่งใจมากที่ในที่สุด พวกเขาก็ไปกันสักทีเธอทำความสะอาดอพาร์ตเมนต์ครั้งใหญ่ และจัดข้าวของใหม่ทั้งหมด เธอรู้สึกเหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ มาเรียยังคงติดต่อกับเจนนิเฟอร์อยู่เสมอทั้งสองกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน และมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ มาเรียรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น มันทำให้เธอได้เรียนรู้ว่าเธอเข้มแข็งและกล้าหาญกว่าที่เธอคิด เธอได้เรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเอง และไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบและที่สำคัญที่สุด เธอได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของมิตรภาพ และความรักที่แท้จริงชีวิตของมาเรียกลับมาสงบสุข และมีความสุขอีกครั้งเธอยังคงทำงานหนัก และรอคอยวันที่เควินจะกลับมาอยู่ด้วยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา หลายเดือนผ่านไปมารียังคงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และสงบในอพาร์ตเมนต์ของเธอเธอยังคงติดต่อกับเควินอยู่เสมอพวกเขาคุยกันทางโทรศัพท์ และวิดีโอคอลกันทุกวันเควินทำงานหนัก และสามารถเก็บเงินได้มาก พอสมควรเขาส่งเงินมาให้มาเรียทุกเดือน เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย มาเรียรู้สึกซาบซึ้งใจในความรัก และความห่วงใยของเควินเธอรู้ว่าเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อเธอและครอบครัว มาเรียยังคงติดต่อกับเจนนิเฟอร์อย่างสม่ำเสมอทั้งสองกลายเป็นเพื่อนสนิทกันและมักจะใช้เวลาว่างอด้วยกันพวกเขาไปดูหนังทานอาหารช้อปปิ้งและทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเจนนิเฟอร์คอยให้คำปรึกษาและเป็นกำลังใจให้มาเรียอยู่เสมอมาเรียรู้สึกโชคดีมากที่มีเพื่อนที่ดีอย่างเจนนิเฟอร์ วันหนึ่งมาเรียได้รับโทรศัพท์จากเควินเขาบอกข่าวดีว่า เขาสามารถปิดหนี้ให้กับเดวิดได้แล้ว และเขากำลังจะกลับมานิวยอร์กในเดือนหน้า มาเรียรู้สึกดีใจมากจนแทบจะร้องไห้เธอแทบจะรอไม่ไหวที่จะได้พบหน้าเควินอีกครั้งเธอรีบโทรบอกข่าวดีกับเจนนิเฟอร์เจนนิเฟอร์ก็ดีใจกับมาเรียมากและบอกว่าเธอจะช่วยมาเรียเตรียมตัวต้อนรับเควิน เมื่อถึงวันที่เควินกลับมามาเรียไปรับเขาที่สนามบิน เธอรู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขมากเมื่อเธอเห็นเควินเดินออกมาจากประตูผู้โดยสารขาเข้าเธอก็รีบวิ่งเข้าไปกอดเขาทันทีเควินกอดมาเรียตอบแน่นพวกเขายืนกอดกันอยู่นาน โดยไม่พูดอะไรสักคำมีเพียงน้ำตาแห่งความสุขที่ไหลออกมาจากตาของทั้งคู่ หลังจากที่เควินกลับมาชีวิตของมาเรียก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้น พวกเขากลับมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอีกครั้งเควินหางานใหม่ ในนิวยอร์กได้และพวกเขาวางแผนที่จะเริ่มต้นครอบครัวในเร็วๆนี้ มาเรียรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเธอรู้สึกว่าเธอโชคดีมากที่มีเควินอยู่เคียงข้าง และมีเพื่อนที่ดีอย่างเจนนิเฟอร์ วันหนึ่งมาเรียและเควินได้รับจดหมายจากเดวิดและซาร่าในจดหมายเขียนว่าพวกเขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปและขอโทษมาเรียและเควินสำหรับทุกอย่างพวกเขายังบอกอีกว่าพวกเขากำลังพยายามปรับปรุงตัวและหวังว่าสักวันหนึ่งมาเรียและเควินจะให้อภัยพวกเขามาเรียรู้สึกประหลาดใจที่ได้รับจดหมายจากเดวิดและซาร่าเธอไม่คิดว่าพวกเขาจะสำนึกผิดมาเรียอ่านจดหมายให้เควินฟัง เควินรู้สึกโล่งใจที่เดวิดและซาร่ายอมรับผิดเขาบอกมาเรียว่าเขาให้อภัยเดวิดและซาร่าแล้วและหวังว่าพวกเขาจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น มาเรียยิ้มเธอรู้สึกขอบคุณสำหรับโอกาสครั้งที่สองที่เธอได้รับเธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอตอนนี้ ช่างสมบูรณ์แบบเธอมีทั้งสามีที่รักเธอมีเพื่อนที่ดีและมีชีวิตที่สงบสุขเธอรู้ว่าอนาคตจะต้องสดใสอย่างแน่นอนเธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิต ด้วยความเข้มแข็งกล้าหาญและมองโลกในแง่ดีเธอยังคงจดจำบทเรียนที่เธอได้รับจากประสบการณ์ครั้งนี้และเธอก็ตั้งใจว่าจะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าช่วยเหลือผู้อื่น และไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบเธออีกต่อไปหลายปีผ่านไปชีวิตของมาเรียและเควินก็เต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่นทั้งสองมีลูกสาวที่น่ารักด้วยกันหนึ่งคนชื่อว่าลิลลี่ลิลลี่เป็นเด็กที่ร่าเริงสดใสและฉลาดเธอเป็นแก้วตาดวงใจของมาเรียและเควิน มาเรียยังคงทำงานที่บริษัทเดิม เธอได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าแผนกเธอทำงานหนัก และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเควินก็เช่นกันเขาได้งานใหม่ ที่มั่นคงและก้าวหน้าทั้งสองช่วยกันเลี้ยงดูลูกสาวอย่างดีและสร้างครอบครัวที่อบอุ่น มาเรียและเควินยังคงติดต่อกับเจนนิเฟอร์อยู่เสมอเจนนิเฟอร์กลายเป็นเพื่อนสนิทของครอบครัวเธอมักจะแวะมาเยี่ยมเยียนมาเรียเควินและลิลลี่อยู่บ่อยๆลิลลี่รักเจนนิเฟอร์มาก และเรียกเธอว่าน้าเจนเจนนิเฟอร์เองก็รักลิลลี่เหมือนลูกสาวคนหนึ่งเธอคอยซื้อของเล่นและขนมมาฝากลิลลี่อยู่เสมอและยังช่วยมาเรียและเควินเลี้ยงดูหนูน้อยลิลลี่อีกด้วย วันหนึ่งมาเรียได้รับโทรศัพท์จากมิสซิสสมิธแม่ของเควินมิสซิสสมิธบอกว่าเธอรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เธอเคยทำกับมาเรียเธอขอโทษมาเรียสำหรับทุกอย่างและบอกว่าเธออยากจะเริ่มต้นใหม่กับมาเรียมาเรียรู้สึกประหลาดใจที่ได้ยินแบบนั้น เธอไม่คิดว่ามิสซิสสมิธจะเปลี่ยนไปมาเรียคุยกับเควินเรื่องนี้เควินบอกว่าเดวิดและซาร่าได้ปรับปรุงตัวแล้วพวกเขาย้ายกลับมาอยู่บอสตันและกำลังพยายามสร้างครอบครัวของตัวเองเดวิดได้งานที่มั่นคงและซาร่าก็กำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรก มาเรียรู้สึกเห็นใจเดวิดและซาร่าเธอคิดว่าทุกคนสมควรได้รับโอกาสครั้งที่สองเธอจึงตัดสินใจให้อภัยมิสซิสสมิธ และเริ่มต้นใหม่กับครอบครัวของเควินมาเรีย เควิน และลิลลี่เดินทางไปเยี่ยมมิสเตอร์และมิสซิสสมิธที่บอสตัน พวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันหลายวัน และได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันมาเรียรู้สึกประทับใจที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเดวิดและซาร่าพวกเขากลายเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น และรู้จักรับผิดชอบตัวเอง มิสเตอร์และมิสซิสสมิธดีใจมากที่ได้พบกับมาเรียเควิน และลิลลี่พวกเขารักลิลลี่มากและเอ็นดูเธอเหมือนหลานแท้ๆ มิสเตอร์และมิสซิสสมิธขอโทษมาเรียอีกครั้งสำหรับสิ่งที่พวกเขาเคยทำมาเรียบอกว่า เธอให้อภัยพวกเขาทั้งหมดแล้ว และเธอก็ดีใจที่ได้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งทุกคนต่างมีความสุขที่ได้อยู่พร้อมหน้ากัน และใช้เวลาร่วมกันอย่างอบอุ่น มาเรียรู้สึกขอบคุณสำหรับโอกาสครั้งที่สองที่เธอได้รับเธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอตอนนี้ช่างสมบูรณ์แบบและเธอก็พร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปในอนาคตด้วยความมั่นใจ หลังจากนั้นมาเรียเควินและลิลลี่ก็กลับมานิวยอร์ก พวกเขายังคงติดต่อกับครอบครัวของเควินอยู่เสมอ และมักจะเดินทางไปเยี่ยมเยียนกันอยู่บ่อยๆ มาเรียรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอ เธอได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่ามากมาย และเธอก็จะไม่มีวันลืม เธอจะจดจำไว้เสมอว่าความเข้มแข็งความกล้าหาญและมิตรภาพเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต และเธอก็ตั้งใจว่าจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และสร้างครอบครัวที่อบอุ่นกับควรและลิลลี่ตลอดไป หลายปีต่อมาลิลลี่เติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่สวยฉลาดและจิตใจดีเธอเป็นความภาคภูมิใจของมาเรีย และเควินลิลลี่เรียนจบมหาวิทยาลัยด้วยคะแนนเกียรตินิยม และได้งานที่ดีในบริษัทที่มีชื่อเสียงเธอเป็นคนขยันขันแข็งมุ่งมั่น และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมาเรีย และเควินภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้มาก พวกเขาสนับสนุนและให้กำลังใจลิลลี่ในทุกๆด้าน เจนนิเฟอร์ยังคงเป็นเพื่อนสนิทของครอบครัวมาเรียเธอแต่งงาน และมีลูกชายหนึ่งคนชื่อว่าไมเคิล ไมเคิลและลิลลี่สนิทสนมกันมาก พวกเขามักจะเล่นด้วยกันและไปเที่ยวด้วยกันอยู่เสมอมาเรียและเควินรักไมเคิลเหมือนลูกชายอีกคนหนึ่งครอบครัวของมาเรียและเจนนิเฟอร์มักจะใช้เวลาว่างร่วมกันพวกเขาไปปิกนิกดูหนัง และทำกิจกรรมต่างๆ ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่ที่มีความสุขและอบอุ่น มาเรียในวัย หกสิบ ปียังคงดูสาวสวย และกระฉับกระเฉงเธอยังคงทำงานที่บริษัทเดิม แต่เธอก็เริ่มคิดถึงเรื่องการเกษียณอายุเธออยากใช้เวลาที่เหลืออยู่กับเควินลิลลี่และครอบครัวของเธอเควินเองก็เช่นกันเขาเกษียณอายุแล้ว และใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการดูแลสวนอ่านหนังสือ และเล่นกับหลานๆ วันหนึ่งมาเรียและเควินได้รับข่าวดีว่าลิลลี่กำลังจะแต่งงานกับชายหนุ่มที่เธอรักมาเรียและเควินดีใจมากที่ได้ยินข่าวนี้ พวกเขารู้ว่าลิลลี่ได้เลือกคนดีและเหมาะสมกับเธองานแต่งงานของลิลลี่ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย แต่อบอุ่นมีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทเท่านั้นที่มาร่วมงานมาเรียและเควินมีความสุขมากที่ได้เห็นลูกสาวเริ่มต้นชีวิตครอบครัวของตัวเอง หลังจากที่ลิลลี่แต่งงานมาเรียและเควินก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่บ้านพักตากอากาศริมทะเลพวกเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสงบสุขตื่นเช้ามาเดินเล่นริมชายหาดทำสวนอ่านหนังสือ และใช้เวลาร่วมกันมาเรียรู้สึกขอบคุณสำหรับชีวิตที่แสนวิเศษนี้เธอรู้สึกโชคดีมากที่มีเควินอยู่เคียงข้างมีลูกสาวที่น่ารักและมีเพื่อนที่ดีอย่างเจนนิเฟอร์ ในบั้นปลายชีวิตมาเรียได้นั่งมองดูพระอาทิตย์ตกดินเธอหวนคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา ในชีวิตเธอรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายเพราะทุกอย่างล้วนหล่อหลอมให้เธอเป็นเธออย่างทุกวันนี้ เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอนั้นช่างสมบูรณ์แบบและเธอก็พร้อมที่จะจากโลกนี้ไปอย่างสงบโดยไม่มีอะไรต้องห่วงกังวลอีกต่อไป